พูดกับตัวเองยังไงให้มีพลังในทุกๆวัน คุณรู้ไหม คนที่คุยกับตัวเองเก่งที่สุด คือคนที่ ชนะในทุกวัน เขาไม่ต้องรอให้ใครมาให้พลังเขานะแต่เขาสร้างมันเอง ผมก็เป็นคนหนึ่งที่พูดคุยกับตัวเองเสมอ ขอบคุณกับตัวเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับฉันมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ มันเป็นบททดสอบให้กับเรา ผมไม่เคยบ่นในทางที่ทางลบเพราะอะไร มันไม่ได้เกิดผลดีกับเรา เราเลือกบ่นในทางที่มันบวกดีกว่า เราโชคดีแค่ไหนละมีบ้าน มีน้ำ มีข้าว มีทุกอย่าง มีพ่อ มีแม่ หรืออะไรต่างๆ หลายคนบ่น ไอ้เยี่ยมบ้านอยู่ก็ไม่มีความสุขนะบ่นในทางลบ และชีวิตคุณจะบวกได้ยังไง ถ้าเมื่อคุณบ่นในทาง negative แทนที่จะเมื่อเลิกบ่นคุณบ่นในทางบวกดีกว่า และหลายคนอาจจะไปเจอคลิปว่าขอบคุณ และมันจะทำให้คุณชีวิตเปลี่ยนในมอนเขาบอกขอบคุณเนี่ยผมก็ขอบคุณทุกวัน ตื่นเช้ามาผมขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วผมไม่ไปสงสัยด้วยว่าเอ๊ะมันจะได้เมื่อไหร่ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสงสัยคุณไม่ได้มันแล้ว นะสิ่งที่ตัว ที่คุณอยากจะได้คือ ความรู้สึกที่มีความสุข ความรู้สึกที่รู้สึกมีพลัง ไม่ใช่ว่าตื่นมาขอบคุณนะคะวันนี้จะเป็นชีวิตที่ดีขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่นะมึงต้องบอกด้วยความเต็มใจว่าขอบคุณนะชีวิตวันนี้ต้องดีแน่นอน All is well หรือตื่นเช้ามาไม่ใช่เอ้ยวันนี้มันเหนื่อยกูต้องไปทำงานอีกแล้ว ไม่เอาแบบนั้น นะ ให้พูดในสิ่งดีๆสิ่งที่คุณต้องการ สื่อที่คุณเสพคุณก็อย่าไปเสพสื่อลบ คุณเสพในสื่อที่มันดีๆให้แต่ความ คิดที่ดี ความคิดบวก สื่อในปัจจุบันผมไม่รู้หรอกว่าเขาฉายอะไรมา ผมไม่เคยไปดูข่าว เพราะมันไม่ได้ช่วยให้ผม รู้สึกดีนะผมจะดูข่าวทางที่ดีทั้งเศรษฐกิจทางที่ ประเทศต่างประเทศเขามีอะไรเขาทำอะไรเทคโนโลยีมันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ลงทุนกับสิ่งไหนที่มันสามารถสร้างมูลค่าให้เงินผมได้มากกว่า ผมไม่ไปเสพสื่อที่มันลบๆไอ้ตื่นมาแม่งฆ่ากันตายไปเสพทำไมมันมีประโยชน์อะไรกับผมผมไม่เลือกเสพ สื่อแบบนั้นนะและเพลงลบผมไม่เคยฟังเลยตั้งแต่ผมรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราเสพอ่ะมันจะลงไปในจิตใต้สำนึกของเราอ่ะ มันจะเป็นตัวตนของเราในที่สุด ผมได้ฟังแต่เพลงที่มันเป็นทางที่ดีทางบวกเพลงคลาสสิกเพลงอะไรแบบนี้ ทำไมคนไทยถึงอินกับเพลงเศร้า ชีวิตคุณก็จะเศร้า ผมคนแต่งเพลงก็ยังเศร้าเลยผมก็ไม่เลือกฟังไม่เอาฟังแต่เพลงที่มันบวกๆดีกว่า นะวันนี้ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดี บ่นในทางที่ดีนะใน positive no negative นะครับ ถ้าอยากไปข้างหน้า และมีความสุขในทุกๆวัน it's very happy อ่ะ เลือกแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองนะครับเจอกันครับทุกคน see you in the next video ครับ